สรุปลุงคุณรักประยุทธ์มากถูกไหม
ใช่
รักประยุทธ์เพราะประยุทธ์ดีถูกไหม
ใช่
ประยุทธ์ช่วยเหลือประชาชนใช่ไหม
ใช่
แล้วลุงก็ชีวิตที่ดีที่สุดคือตอนนี้ถูกไหม ตอนนี้ชีวิตดีที่สุดแล้วใช่ไหม
ใช่
ดีเพราะประยุทธ์ถูกไหม
ใช่
แล้วคืนนี้จะไปนอนไหน
ยังไม่รู้เลยไปนอนไหน
แต่ลุงไล่ยิ่งลักษณ์เพราะคิดว่ายิ่งลักษณ์ไม่ดี
ใช่
และประยุทธ์ดี
ใช่
ประยุทธ์ทำอะไรให้ลุงบ้างอยากรู้
ก็งบประมาณแผ่นดินอะไรต่ออะไร
อ่า
เขาดูแลพี่น้องประชาชน
ผมผมขออ๋อนายกประยุทธ์เนี่ยนะดูแลพี่น้องประชาชนขอข้อดีของประยุทธ์หนึ่งข้อ
คือ ผมสรุปง่ายๆว่า
อ่า
เขาเป็นคนดีแล้วก็ เป็นมือขวาของพระราชินีเขาถึงมายึดอำนาจได้
เออ เออ
อ่า
แล้วถ้าเกิดประยุทธ์ดีลุงต้องมาเป็นคนไม่มีบ้านอย่างนี้เล่ร่อนแบบนี้ดีแล้วเหรอ
ใช่ ใช่แล้ว
ดีเหรอดีตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ดีตรงนี้นี่คือข้อดีของประยุทธ์ถูกไหม
ใช่
บ้านช่องขายหมดก็เลยนอนระเหเร่ร่อนอย่างนี้ แล้วคืนนี้ลุงจะไปนอนไหน
พ่อแม่ก็ตายหมดแล้วบ้านก็อยู่หอวัด
แต่
บ้านก็ถูกถนนหลวง
แต่ก็ประยุทธ์ดีถูกไหมยังคิดว่าประยุทธ์ดีอยู่ ไหนลองหันหน้าบอกประยุทธ์สู้ๆดิ
สู้สู้สู้
ประยุทธ์สู้ๆพูดดิ
สู้สู้
เออสู้เหลือเกินไปเดินไปนอนต่อ ไอ้เหี้ยประยุทธ์ดีตรงไหนวะ